จับเวลาครับ1ครั้งครับ2 3นี่คือลากมาหาจังหวะนะครับ
ครับ
อุ้ยลิ้นไม่นับนะครับลิ้นโดนไม่นับนะครับต้องปากนะครับ4ครับ5ครับ เวลาจูบต้องจูบซึ่งหน้าไหมครับ
ครับ
จูบด้านหลังก็ไม่ได้
ไม่ครับผมเพราะว่าด้านหลังเขาจะตวัดกลับหลัง ถ้าอยู่ด้านหน้าเขาจะเลื้อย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 ไปข้างหน้า
ตัวเลขที่ท่านเห็นสีเหลืองคือตัวเลขจำนวนครั้งในการจูบงูนะครับ ตอนนี้1นาทีได้11ครั้งนะครับ ถ้าเทียบจำนวนเวลาแล้วถือว่าได้น้อยนะครับอุ้ย เป้าหมายคือมากกว่า34ครั้งนะครับ นาทีครึ่งนี้ได้14ครั้งนี่น้อยนะครับ อุ้ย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  คือจูบต่อเนื่องไม่ได้ครับต้องรอจังหวะด้วยถูกไหมครับ
รอจังหวะครับผม
โอ้ตอนนี้ปัญหาคือ เรื่องเวลานะครับเป้าหมายคือต้องมากกว่า34ครั้งนะครับ19แล้วครับ ต้องการอีก15ครั้งนะครับ อุ้ย อุ้ย เหลืออีกประมาณ ต้องได้อีก9ครั้งครับต้องได้อีก9ครั้งครับ
ใน40 วิ
อุ้ย อุ้ยต้องการอย่างน้อยอีก7ครั้งนะครับ อีก6ครั้งครับ เวลาครับ อีก5ครั้งครับ อีก3ครั้งครับขออีก3ครั้งครับเวลาเหลือ15วิอุ้ย เหลืออุ้ย เหลือ10วิครับ ขออีก2ครั้งครับ ขออีกครั้งเดียวครับ ได้แล้วครับ โอ้
ทำลายสถิติเรียบร้อยครับผม
ย